สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องพูดจาภาษาเซลล์ครับ แมนที่ปรึกษาการขายประจำโชว์รูมฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับสำหรับวันนี้ครับแมนมีกระบะสุดคุ้มครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้จะพามาชมแนวทางการตกแต่งครับว่าคันนี้ทำการตกแต่งอะไรไปบ้างมาพร้อมกับรีวิวฟังก์ชันการใช้งานให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับสำหรับรุ่นที่จะกล่าวถึงในวันนี้ก็คือแน่นอนครับ กระบะ สี่ ประตูสุดคุ้มยอดฮิตรุ่นนี้ครับ Next Gen Ranger XLT ครับคุณผู้ชมสำหรับคันนี้ที่อยู่ด้านหลังแมนนะครับก็เป็น XLT ตัวเกียร์ออโต้นะครับราคาปรับจากเดิมนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนะสำหรับปีนี้ ราคาขายตอนนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับคุณผู้ชมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เนาะคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรครับแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรคุณผู้ชม เรามาดูห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเจ้า XLT เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ก็เป็นขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แรงบิดนะครับคุณผู้ชม หน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวบล็อกของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นบล็อกเครื่องยนต์เดิมครับก็เป็นเครื่องยนต์บล็อก Panther อธิบายอย่างนี้ครับเครื่องยนต์บล็อกเดิม แต่ว่าตัว part ตัววัสดุต่างๆ ที่เขานำมาประกอบขายในตัว Next Gen Ranger เนี่ยเป็น part ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ได้ใช้ part เดิมจากตัวรุ่นเก่าเลยนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นบล็อกเดิมนะครับแรงม้าเพิ่มขึ้นให้จากเดิมมาอีก สิบ ม้านะครับจากเดิม หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับนี้เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะตัวเครื่องยนต์ก็ลดขนาดลงจาก สองจุดสอง ลิตร เหลือเพียง สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับตรงนี้ทำให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นคุณผู้ชมนอกเหนือจากนั้นครับการต่อทะเบียนการต่อภาษีจดทะเบียนใหม่ก็ทำให้ประหยัดลงนะครับการดูแลรักษาก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร service หนึ่งครั้งนะครับสำหรับคันนี้ก็ใช้งานกันยาวๆนะแล้วก็ทาง Ford นะครับเขาจะให้ตัวแพ็กเกจเช็คระยะ สองพัน กิโลเมตรแรกฟรีมาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Next Gen Ranger นะระบบระบายความร้อนครับพัดลมก็เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะไม่มีการไปดึงกำลังของเครื่องยนต์มาระบายความร้อนแล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นครับในเครื่องยนต์ใหม่สำหรับตัว Next Gen ยังได้เทอร์โบมาอีกหนึ่งลูกอีกด้วยนะครับอ่าตัวเทอร์โบก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นครับเครื่องยนต์ของรถ Ford เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูแลรักษาง่ายใช้งานง่ายคุณผู้ชมฝั่งนี้ทางซ้ายมือของของผมเนี่ยซ้ายมือของแมนนะอ่าฝั่งซ้ายมือของแมนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์กลไกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความร้อนก็จะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่กล่องฟิวส์อ่ะระบบทำความเย็นจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าดูแลรักษาง่ายครับคุณผู้ชม ตรงนู้นก็เป็นปั๊มเบรก ปั๊มเบรกของ XLT ยังเป็นปั๊มเบรกไฮดรอลิกนะครับ ก็คือใช้น้ำมันเนาะ ถังน้ำหล่อเย็นครับ แล้วก็ตัวน้ำทำความสะอาดกระจกก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ อ่านี่ก็เป็นหน้าตาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ XLT ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทคุณผู้ชม นอกเหนือจากเครื่องยนต์ที่แมนได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ระบบความปลอดภัยต่างๆครับคุณผู้ชม ระบบกันการพลิกคว่ำครับ ระบบกันการลื่นไถล ระบบกระจายแรงเบรก ระบบรักษาเสถียรภาพตัวรถครับ มีมาให้ทั้งหมดนะครับใน XLT เกียร์ออโต้นะครับ แต่ถ้าเป็น XLT เกียร์ธรรมดาเนี่ยระบบบางตัวมันจะหายไปนะฮะ นอกเหนือจากนั้นในห้องโดยสารก็ยังมีถุงลมนิรภัยมากถึง หก ลูกด้วยกันนะครับคุณผู้ชม นั่นเป็นระบบความปลอดภัยที่ทาง Ford เขาให้มานะครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งของคันนี้ บอกได้เลยว่าคันนี้ครับตกแต่งแบบจัดเต็มมากๆนะครับ Hamer ทั้งคันคุณผู้ชมอ่ะเรามาดูว่าคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ด้านหน้า XLT ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ มีตัวไฟเลี้ยวที่เป็นไฟหลอดไส้นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันมาให้นะ สำหรับคันนี้ก็ตกแต่งเพิ่มตัวครอบไฟหน้าไปนะครับ สำหรับในส่วนของไฟหน้านะ กระจังหน้าครับคุณผู้ชมเปลี่ยนใหม่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ครับ อ่ารังผึ้งก็จะสวยกว่ากระจังเดิมนะครับ แล้วก็ตัวสีโครเมียมต่างๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ XLT ก็จะหายไปนะ คันนี้ติดตั้งกระจังหน้าทรงแรปเตอร์สีแดงตัดดำด้านนะครับคุณผู้ชมตัวอักษร FORD เนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ท็อปหน้าด้วยแผ่นพลาสติก นี่ครับเป็นแผ่นพลาสติกนะ สีดำด้านคุณผู้ชมแบบนี้ตัวงานเนี่ยดูสวยงามแข็งแรงมั่นคงมากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟส่องกระจังสามจุดแบบนี้นะครับ อ่า ฝากระโปรงด้านบนครับคุณผู้ชมติดตั้งสกู๊ปทรงฟิตนะครับ สกู๊ปทรงฟิตก็จะมี ตัวโลโก้ให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นม้า กระทิงนะครับหรือว่ารูปแรดนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ สกู๊ปตัวนี้ก็ เป็นงานสีแดงตัดสีดำเงานะครับแล้วก็ตัวช่องลมหลอกตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับคุณผู้ชมอ่า ก็เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะครับแต่ถ้าใครชอบคลีนคลีนใครชอบ ขับรถแบบมองชัดๆมองเคลียร์ๆนะครับสกู๊ปหน้าก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับแต่นี้ก็ติดตั้งเพิ่มความสวยงามนะคุณผู้ชม ลงมากันที่ด้านล่างครับคันนี้อ่า ด้านหน้าก็เปลี่ยนใหม่ครับ ตัวชิ้นกันชนด้านล่างตรงนี้เป็นกันชนหน้าจากค่าย Hamer นะครับคุณผู้ชม เป็นรุ่น King Series สำหรับตัว Next Gen Ranger นะครับนี่ มันก็จะติดวินลากจูงได้เนาะสำหรับกันชนหน้า รุ่นนี้นะครับกรอบป้ายทะเบียนก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ พร้อมกับติดแคร้งกันกระแทกก็เป็นของ Hamer เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแคร้งสีแดงนะครับคุณผู้ชม อ่า สำหรับตัวกันชนหน้าครับพอเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันก็จะเพิ่มไฟหรี่เรามาให้อีกหนึ่งดวงนะครับ ไฟตัดหมอกก็จะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชม เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้เราขับขี่ได้ง่ายขึ้นตอนกลางคืนนะครับสำหรับความแข็งแรงของ เจ้าตัวกันชนรุ่นนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ เหล็กหนาสี่มิลครับ ก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็สามารถ รักษา ความเสียหายของตัวรถ ความเสียหายของเครื่องยนต์ของคุณเอาไว้ได้อย่างแน่นอนนะครับ เราถัดมาดูด้านข้างกันครับคุณผู้ชม ด้านข้างคันนี้ครับ ตัวซุ้มล้อก็ติดตั้งเป็นซุ้มล้อทรงฟิตนะครับคุณผู้ชมรูปเฟืองแบบนี้ อ่า ขนาดเนี่ยหกนิ้วนะครับ ตัวนี้ไม่มีหมุดเนาะทรงก็จะเป็นสวยๆแบบนี้เลย cover กันพอดีนะครับ กับล้อยางที่ทำการเปลี่ยนมา คันนี้เปลี่ยนล้อยางใหม่นะครับ จากเดิมล้อแม็กซ์ ที่มาจากโรงงานของ XLT ก็จะเป็นล้อแม็กซ์ขอบ สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ทำการเปลี่ยนใหม่เป็นล้อแม็กซ์ขอบ ยี่สิบ นะครับ งานจาก B Protect นะครับ ล้อตัวนี้ก็เป็นล้องานไทยลายสวยทีเดียวคุณผู้ชม คล้ายๆกับ ใบพัดของพัดลมนะครับ แม็กซ์ตัวนี้ก็เป็นล้อแม็กซ์ขอบ ยี่สิบ ครับ Offset เนี่ยลบยี่สิบสี่ นะครับ กว้าง สิบ นิ้วนะ ตัวงานตัวลายก็เป็นสีดำเงาตัดกับ milling สีโครเมียมครับ แล้วก็มีหมุดสีเงิน สวยงามมาก ๆ ครับคุณผู้ชม ตัวฝาครอบ ฝาครอบดุม อันนี้เป็นสเตนเลสนะครับ แข็งแรงทีเดียวนะ อ่ายางครับทำการเปลี่ยนใหม่คุณผู้ชม ตัวนี้เปลี่ยนเป็นยาง อาร์ ที ครับ จากค่าย Cosmic ซีรีส์ยางก็จะเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ สามสิบสาม ก็จะเป็นตั้งแต่ด้านบนจรดด้านล่างตรงนี้นะครับ สิบสองจุดห้า ก็จะเป็นหน้ากว้างนะคุณผู้ชม ยาง อาร์ ที นะครับ มันก็จะเป็นยางที่อยู่กึ่งกลางระหว่างยาง เอ ที กับ เอ็ม ที นะครับ ตัวนี้ มันจะใช้ลุยได้ดีกว่า เอ ที นะครับ เสียงจะดังกว่า เอ ที นะ แต่ว่าใช้บนถนนดำได้ดีกว่า เอ็ม ที นะครับ ในเรื่องของการลุยอาจจะสู้ เอ็ม ที ไม่ได้นะ เพราะว่าดอกเขาไม่ได้หยาบเท่า เอ็ม ที นะคุณผู้ชม แต่ตัวนี้วิ่งบนถนนดำก็ทำความเร็วได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เสียงเงียบกว่านะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้ก็สามารถแจ้งมาได้นะครับสำหรับล้อยางเนาะ คันนี้ครับคุณผู้ชมทำการจัดทรงด้วยการยกสูงขึ้น สอง นิ้วนะครับ ด้วยวิธีการต่อหัวโช้คนะครับอะแดปเตอร์ต่อหัวโช้คก็จะเป็นงานจากออปชั่นนะครับ ปีกนกทำการเปลี่ยนใหม่ครับเป็นปีกนกแบบกล่องนะครับจากค่ายโย่งออฟโรดนะคุณผู้ชมค่ายโย่งออฟโรดนี่ก็คือเป็นอะไรที่ ได้รับความนิยมมากๆนะครับณปัจจุบันนะเป็นงานคนไทยที่ ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยคุณผู้ชมนะครับปีกนกปรับองศาตัวนี้ก็จะมาแก้ในเรื่องของอาการกินยางนะครับการตั้งศูนย์ให้ตรงกับค่าเดิมของโรงงานมากที่สุดเนาะเพราะว่าเราทำการยกสูงขึ้นนะครับการเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเนี่ยก็จะทำให้รถของเราเข้าที่เข้าทางกว่าเดิมนะคุณผู้ชมอีกหนึ่งสิ่งที่ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าคันนี้ครับนั่นก็คือลูกหมากกันโคลงครับคุณผู้ชม ลูกหมากกันโคลงตัวนี้ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้อ่าหลัง โชคอัพนะครับลูกหมากกันโคลงจะเป็นลูกหมากกันโคลงของเจ็ตนะครับซึ่ง ตัวลูกหมากกันโคลงครับ สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับรถที่ทำการยกสูงนะคุณผู้ชม เพราะว่าลูกหมากกันโคลงเดิมเนี่ยมันจะยาวคุณผู้ชมแต่ตัวนี้มันจะทำสั้นทำเอ่อมันจะสั้นลงนะครับทำให้รถที่ยกสูงเนี่ยไม่เกิดอาการยันนะครับเวลาที่ตกหลุมหรือลงคอสะพานนะครับลูกหมากกันโคลงจำเป็นนะครับ สำคัญจำเป็นต้องเปลี่ยนนะคุณผู้ชม เอาละครับ ถัดมาคุณผู้ชม XLT คันนี้ทำการติดเบ้ารองมือเพิ่มไปให้ลูกค้านะครับ กระจกมองข้างของ XLT เขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะเป็นพับไฟฟ้าด้วยนะครับสำหรับ ตัว Next Gen นะด้านบนคันนี้ติด Solar Roof หรือว่า rack หลังคานี่แหละครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อตอนแรกครับแต่ง Hamer ทั้งคันครับคันนี้สำหรับ Next Gen Ranger ครับ เอ้า XLT ทำไมติดถาดหลังคาได้ Next Gen Ranger เนี่ยเขามีรูสำหรับติดตั้งอุปกรณ์เสริมมาให้นะครับเราไม่ต้องไปเจาะหลังคานะคุณผู้ชมนะฮะ แล้วก็ตัว Solar Roof เนี่ยครับนี่คุณผู้ชม มันแจ่มอย่างนี้ครับ เวลาที่เราไปเข้าป่าหรือเราไปออกทริป ไปตั้งแคมป์นะครับเราต้องการแสงสว่างจากตัวรถช่วยนะกล้องมาดูด้านข้างนะครับมีไฟ แอล อี ดี ถึงสามด้านด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนี่ ด้านข้างก็มีให้นะครับทั้งสองฝั่งนะ สว่างจ้ามากๆครับอ่า นอกเหนือจากนั้นครับก็ยังสามารถใส่สัมภาระได้จริงนะครับด้านบนเราสามารถใส่กระเป๋าใส่เต็นท์ใส่อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะไป ท่องเที่ยวได้เลยนะครับ ขยับลงมาด้านล่างครับคุณผู้ชมก็อีกเช่นเคยบันไดข้างคันนี้ลูกค้าทำการเปลี่ยนใหม่ครับ request มาเลยอยากได้บันไดข้างเหล็กของ Hamer ครับตัวนี้ก็ ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer รุ่น Shadow ครับ ดุดันคมเข้มมากๆคุณผู้ชมอ่าแต่สำหรับคุณผู้หญิงที่ มีไลฟ์สไตล์ทำงานออฟฟิศที่จะต้องสวมรองเท้าส้นสูงส้นเข็มเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับมัน มันเป็นร่องลักษณะอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมอ่าแต่ถ้าเราลุยๆเราใส่รองเท้าผ้าใบตัวนี้ บริเวณนี้เขาจะทำพื้นผิวสัมผัสมาเป็นคล้ายๆกระดาษทรายนะครับมันจะทำให้เราไม่ลื่นนะครับเวลาเราก้าวขึ้นรถนะ อ่ะดุดันสวยงามมากๆครับ ขาดไปไม่ได้คุณผู้ชม อ่ะดูมุมกว้างๆครับ นี่เลยคุณผู้ชม สติกเกอร์คาดข้างครับคันนี้ลูกค้าออกแบบเองนะครับว่าอยากได้แบบนี้อ่าเรามีสติกเกอร์คาดข้างให้ลูกค้าเลือกเป็นร้อยๆแบบเลยนะครับหรือลูกค้ามีแบบในใจสามารถส่งรูปมาแจ้งเราได้นะฮะว่าอยากได้แบบไหนอันนี้ก็คือจัดให้ลูกค้าแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็เป็นรูปเสือดำนะครับสวยงามดุดันมากๆนะครับอันนี้ อ่ะ ถัดมาตรงนี้ครับฝาถังน้ำมันก็ติดตัวครอบให้นะครับ สำหรับ XLT ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับกล้องมาดูตรงนี้ได้เลย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเติมได้ถึง บี ยี่สิบ นะคุณผู้ชมสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ กระบะท้ายครับถัดมา XLT ไม่มี roll bar มาจากโรงงานนะครับคันนี้ก็ทำการติดตั้ง roll bar เพิ่มไปให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น roll bar จากค่าย Hamer ผมชอบรายละเอียดของเขามากๆครับตัวโลโก้เนี่ยเขามีไฟข้างในด้วยคุณผู้ชมนี่ อ่ะเป็นไงครับ โลโก้มีไฟข้างในด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กจาก Hamer นะครับรุ่น Night Fury นะ รุ่นนี้ก็จะเป็นในลักษณะของ roll bar แขนยาวครับคุณผู้ชมเป็นเหล็กสองท่อนเดินคู่กันนะครับสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมแล้วพอ XLT ตัวใหม่ตัว Next Gen เนี่ยครับเขาทำการเจาะกระบะมาให้จากโรงงานก็คือช่องติดอุปกรณ์เพิ่มคุณผู้ชมดูงานครับพอเราติด roll bar เสริมเข้าไปเนี่ยมันไม่เลอะเทอะแล้วมันก็ไม่ มันดูเรียบร้อยอะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ ดูด้านหลังนี่ครับนี่ แล้วก็รูในการต่อสายไฟอะไรเนี่ยดูเก็บงานเรียบร้อยมากๆเลยครับคุณผู้ชมนี่ อ่าเป็นไงครับ นี่นะครับ ซุ้มล้อด้านหลังก็เป็นขนาดเดียวกันกับซุ้มล้อด้านหน้านะครับล้อยางด้านหลังเป็นไซส์เดียวกันนะครับ ล้อขนาดยี่สิบนะครับรัดด้วยยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะ แล้วก็ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ช่วงล่างด้านหลังของ XLT ครับนี่โช้คอัพเป็นโช้คอัพแบบ twin tube มาพร้อมแหนบซ้อนสี่แผ่นคุณผู้ชมโช้คอัพติดตั้งอยู่นอกแชสซีนะครับวางสลับไขว้กันด้านซ้ายด้านขวาวางไม่เหมือนกันนะครับทำให้การทรงตัวของรถเนี่ย มั่นคง ทรงตัวได้ดีกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายครับ มีบันไดขึ้นกระบะจากทางด้านท้ายให้นะครับสำหรับ XLT เนาะ โอเคถัดมาตรงนี้คุณผู้ชมเราจะมาที่ด้านท้ายกันแล้วนะครับแต่ผมมาสะดุดตากับตรงนี้ก่อนนะครับคันนี้ครับเราทำการเปลี่ยน ไฟท้าย ให้ลูกค้าใหม่ทั้งโคมนะครับตัวนี้เป็นไฟท้ายแต่ง แอล อี ดี นะคุณผู้ชม ก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งโคมลักษณะก็จะสวยงามแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะปกติไฟท้ายเดิมของ XLT จากโรงงานเนี่ยมันไม่ แอล อี ดี ทั้งโคมนะครับมันเป็นหลอดไส้นะ ติดตั้งตัวครอบไฟท้ายเสริมไปให้ด้วยนะครับนี่ก็เพิ่มความคมเข้มดุดันนะครับ มาดูฝาท้ายกันสักนิดนึงครับคุณผู้ชม นี่ ฝาท้ายคันนี้ครับ ฝาท้ายคันนี้ก็จะติดตั้งตัวครอบฝาท้ายเป็นโลโก้ FORD แบบนี้นะครับ สีดำด้านตัดกับสีแดงเงาคุณผู้ชมสวยงามมากๆนะครับ แต่ว่าตัวกล้องมองหลังก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ มองเห็นชัดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ส่งผลกับการทำงานของกล้องมองหลังนะ ตัวอักษร Ranger ครับ ก็ติดตัวอักษรอะคริลิก สีแดงเงาไปให้ลูกค้านะครับ นี่สวยงามมากๆเลย ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นบุ๋มลงไปนะครับคุณผู้ชมอ่า ให้ดูท้ายกระบะกันสักนิดหนึ่งครับนี่ ท้ายกระบะเขาก็จะแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ทำการติดตั้งตัวฝาตัวนี้เนาะ อ่ะโอเคครับสำหรับกระบะของ XLT นะครับ กว้างที่สุดแล้วก็ลึกที่สุดในตลาดรถกระบะบ้านเราณปัจจุบันนะครับ กว้างก็เกือบเมตรหกสิบครับคุณผู้ชม ลึกก็ลึกที่ ห้าสิบสาม เซนเลยนะครับ จุของได้เยอะใช้สอยสะดวกสบายนะครับ เอาละครับ มาที่ตัวกันชนท้ายกันบ้างครับ ตัวกันชนท้ายคันนี้ก็ทำการเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นกันชนท้ายจากค่าย Hamer อีกเช่นเคยครับ นี่โลโก้เขาอยู่ตรงนี้เลยหล่อๆเลยนะคุณผู้ชม เช่นเดียวกันครับ กันชนท้ายของ Hamer ก็เหล็กหนาสี่มิลอีกเหมือนกันครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นรุ่น Nova Series นะครับ กันชนท้าย Hamer รุ่น Nova Series ก็จะมาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ด้านหลังนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยไฟตัวนี้ก็จะทำงานนะมาพร้อมไฟสองป้ายทะเบียน แล้วก็ห่วงโอเมก้าลากจูงสีแดงนะครับ ตัวนี้ก็ลากได้เป็นตันๆนะครับ ลากได้จริงนะ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง service ที่เราจะใส่หัวบอลลากเรือต่อนะครับ ต่อปลั๊ก power plug นะครับ ในกรณีที่เราอยากต่อไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ อันนี้เราก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เนาะ มาดูภายในของ XLT กันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชม นี่ครับ มันก็ถือว่าคุ้มค่าครับสำหรับกระบะสี่ประตูใช้งานนะครับ ไม่ได้แย่เลยครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็มีหนังบุนุ่มมาให้นะครับ นี่ บริเวณข้างประตูก็ ดูไม่แย่ครับ หรูหราสวยงามนะ สมราคานะฮะ ดูด้านหน้าสักนิดนึงครับคุณผู้ชม นี่ สำหรับด้านหน้าครับนี่ XLT คุณผู้ชม ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นะครับ Push Start อ่า กุญแจเนี่ยเป็นกุญแจ Smart Keyless แล้วนะครับ ไม่มีเสียบแล้วบิดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ไฟหน้าครับ เปิดปิดอัตโนมัติครับ ที่ปัดน้ำฝนเปิดปิดอัตโนมัตินะคุณผู้ชม ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เข้าใจว่ารถ ฟอร์ดเนี่ยใช้งานยากไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งซ้ายไม่ใช่นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งขวานะครับ พวงมาลัยก็เป็นลักษณะ multifunction ครับคุณผู้ชม ทรงเนี่ยเล็กนิดเดียวเอง คล้ายๆกับพวกรถซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ อ่า มีมีปุ่มควบคุมหน้าจอตัวนี้นะครับ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะ คุณผู้ชมดู XLT ไม่มีเข็มไมล์แล้วนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ Full Digital นะครับ ความละเอียดก็อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ พี นะคุณผู้ชม ส่วนตรงนู้นหน้าจอ Entertainment ของเขาก็เป็นหน้าจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ระบบปฏิบัติการ Sync โฟร์ เอ นะครับ สามารถโทรออกหาศูนย์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณได้ในกรณีที่รถของคุณเกิดอุบัติเหตุนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดคุณผู้ชม มาพร้อมกับโหมดขับขี่ให้เลือก สี่ โหมดด้วยกันนะครับ โหมดขับขี่เราก็นี่ตรงนี้ครับ กดตรงนี้ มันก็จะมีโหมดประหยัดนะครับ โหมดปกติ โหมดลากพ่วง แล้วก็โหมดถนนลื่นนะครับคุณผู้ชม อ่า Wireless Charger มีให้ครับ วางแหมะโทรศัพท์ของคุณลงไปตรงนี้นะครับ มันก็จะชาร์จได้เลยนะ เอาละ ปุ่มตรงนี้อะไรแปลกๆ อันนี้ก็คือเปิดปิดไฟบน Solar Roof ที่เราติดตั้งเพิ่มมานะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในของ XLT นะครับ แล้วทั้งหมดก็จะเป็นข้อมูลแล้วก็รายละเอียดของเจ้า XLT เกียร์ออโต้ราคา เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทคันนี้ครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมกำลังสนใจมองหารถกระบะ สี่ ประตูไว้ใช้งานสักคัน XLT เนี่ยเป็นรถรุ่นที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะครับ ด้วยความที่ราคาไม่สูงเกินไปจับต้องได้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยคุ้มค่าครบครันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม หากว่าใครได้รับชมคลิปของแมนแล้ว ข้อมูลที่แมนให้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของท่านก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สามสี่ ห้าเก้าเก้าห้า หากต้องการให้แมนเป็นที่ปรึกษาการขายในการออกรถของคุณนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับใครครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ทุกๆหนึ่งการติดตามคือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ฝากเอาไว้ด้วยครับ ช่องเซลแมนพูดจาภาษาเซลฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้แมนได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็ท่านใดที่สนใจจะทำการออกรถนะครับ หารถยนต์ไว้ใช้สักหนึ่งคัน ฝากไว้ด้วยครับ เพจ Facebook เซลแมนพูดจาภาษาเซลนะครับ ฟอร์ด เกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศครับ อย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ